ภาพวงจรปิดนี้นะครับคือภาพวงจรปิดที่จับภาพเธอไว้ได้ก่อนที่เธอเนี่ยจะถูกคนร้ายนะจับตัวไปฆาตกรรมเรื่องราวของคดีนี้มันเกิดอะไรขึ้นเราจะต้องตามไปฟังกันต่อในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ครับ สวัสดีครับมาพบกับผม Diamond Phachara
และฝนพัฒนันค่ะกับลึกลับจับมาเล่า EP ที่
219 ครับ
สำหรับ EP นี้นะคะก็มาฟังเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคู่รักกันบ้างนะคะ
ใช่เพราะว่าเมื่อคราวข้ามบ้าน EP ที่แล้วเราเพิ่งไปฟังเกี่ยวกับคู่รักมาใช่ไหมใน EP นี้เนี่ยเราก็เลยไปหามาว่าเอ๊ะถ้าเป็นคดีอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักล่ะมันมีอะไรที่น่าจะเชื่อมโยงไหมจนไปเจอคดีนี้ครับก็คือคดีเกี่ยวกับผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่เธอมีการคุยแล้วก็นัดกันกับคนที่อยู่ในเว็บหาคู่และปรากฏว่าวันที่เธอเนี่ยเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วจู่ๆเธอก็หายตัวไปโดยที่มีการจับภาพจากกล้องวงจรปิดเอาไว้ได้ว่าเธอเนี่ยเพิ่งลงจากสนามบินมาใหม่ๆเลย
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม
แล้วพอเธอขึ้นแท็กซี่ไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครรู้อีกเลยว่าเธอไปไหนแต่เธอเนี่ยหายตัวไป
อืม โอ้แล้วเขาจะหายไปไหนนะคะซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยนะที่น่าสนใจมากๆแล้วก็หวังอย่างยิ่งเลยนะคะว่าเพื่อนๆที่ฟังเนี่ยจะได้รับอะไรจากเรื่องนี้ไปนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะที่เพื่อนๆจะไปฟังคลิปนี้กันนะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนก็ไปตามกันต่อในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ครับ เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่า Mackenzie Space Lueck โดยเธอคนนี้เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 8 มีนาคมปี 1996 นะครับและเติบโตมาในเอลเซกุนโดที่อยู่ในลอสแองเจลิสพร้อมด้วยพี่ชาย 1 คนแล้วก็น้องสาวอีก 2 คนโดยที่เธอนะครับเข้าเรียนที่เอลเซกุนโด High School นะซึ่งเธอเนี่ยอยู่ในทีมว่ายแล้วก็เล่นโปโลน้ำนะครับของโรงเรียนก็คือพูดง่ายๆเนี่ยเธอเป็นนักกีฬาของโรงเรียนนั่นเองนะจนกระทั่งมาในช่วงมหาลัยนะเธอได้เข้าเรียนที่ University of Utah นะครับพร้อมกันกับทำงานไปด้วยนะโดยที่ทำงานทางด้านชีววิทยาที่อยู่ภายใน Salt Lake City นะครับเธอเนี่ยตั้งใจว่าเธอนะครับจะมาทำอาชีพเกี่ยวกับสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับผลการเรียนเธอรวมไปถึงสายงานที่เธอเนี่ยตั้งใจเอาไว้ว่าในอนาคตจะไปทำทางด้านเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สุขภาพอะไรทำนองนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปด้วยสวยเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งมาเกิดเรื่องราวขึ้นในวันที่ 17 มิถุนายนปี 2019 ซึ่งมีคนเนี่ยเห็นแมคเคนซี่นะครับที่สนามบินขณะที่เที่ยวบินของเธอจากแคลิฟอร์เนียเนี่ยเพิ่งจะมาลงจอดที่ยูทาห์ในช่วงเวลาประมาณ ตี 1:35 นาทีโดยในวันนั้นเนี่ยมีคนพบเห็นว่าเธอนะครับเดินถือกระเป๋าเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะเดินถือกระเป๋าอยู่โดยที่เดิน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 ถือกระเป๋าไปแล้วก็ไปขึ้นรถโดยสารที่อยู่ด้านหน้าของสนามบินและนั่นเองคือภาพวงจรปิดสุดท้ายที่จับเธอเอาไว้ได้ในขณะที่เธอ ยังมีชีวิตอยู่ ในคืนที่เธอหายตัวไปนะครับแมคเคนซี่หรือว่าลุกนะครับได้เดินทางกลับไปถึงซอลต์เลกซิตี้ในวันนั้นนะเพื่อที่จะไปร่วมงานศพของคุณยายของเธอนะครับโดยที่เธอเนี่ยส่งข้อความหาแม่ตอนตี 2อยู่เลยนะเพื่อบอกว่าเครื่องของเธอลงจอดแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นภาพตอนช่วงเวลาที่เธอเนี่ยได้ขึ้นรถไปจนกระทั่งเวลาผ่านไป3วันแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ของเธอเนี่ยก็เห็นว่าเอ้ย เธอส่งข้อความมาหาตอนตี 2ว่ากำลังเดินทางออกจากสนามบินและทำไมเธอยังไม่ถึงบ้านอีกสักทีนะนั่นทำให้พ่อของเธอนะตัดสินใจไปแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจนะครับของ Salt Lake City เจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบยังบ้านนะแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดที่เจอภาพของเธอขึ้นรถและก็หายตัวไปในวันนั้นปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเรียกแผนกที่เกี่ยวข้องกับการสืบคดีฆาตกรรมนะครับเข้ามาทำคดีนี้ซึ่งในขณะนั้นเองนะถึงแม้ว่าจะมีผู้คนเนี่ยหายตัวไปเป็นจำนวนมากใน Salt Lake City ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่สามารถจะปิดคดีเหล่านั้นได้เลยแต่กลับโยกย้ายจากคดีเหล่านั้นเนี่ยมาทำคดีของลุกแทนแสดงว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรอย่างแน่นอนและเจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าลุกเนี่ยเธอจะต้องถูกฆาตกรรมในคดีนี้เจ้าหน้าที่นะครับรีบมาสืบคดีนี้อย่างเร่งด่วนเลยนะแล้วก็ได้พบว่าแอชลีย์ไฟซึ่งเป็นเพื่อนของลุกนะครับรวมไปถึงลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งเนี่ยสามารถให้เบาะแสที่มีค่ากับทางตำรวจได้โดยที่เจ้าที่ทำการตามสืบเบาะแสนะโดยเริ่มจากรถคันที่ลุกเนี่ยเธอขึ้นแล้วก็ออกไปจากสนามบินซึ่งมันเป็นบริการรับส่งนะที่ชื่อว่า Lyft นะครับโดยที่เจ้าที่เนี่ยตามหารถคันนั้นนะครับจนไปเจอนะคนขับรถของรถคันนั้นเนี่ยได้บอกว่าในคืนวันนั้นเขาไปส่งลุกในเวลาตี 3ที่ Hatch Park ซึ่งอยู่ในตัวเมืองนะครับคือพูดง่ายๆเนี่ยไปส่งลุกที่สวนสาธารณะที่มีชื่อว่า Hatch ตอนเวลาตี 3นั่นเองนะครับตรงนี้เองเนี่ยแหละที่ว่ามันแปลกเพราะว่าแทนที่ว่าลุกเนี่ยมาถึงที่สนามบินตอนตี 2แล้วขึ้นรถไปเธอน่าจะกลับบ้านไปใช่ไหมแต่ปรากฏว่าเธอกลับไปลงที่สวนสาธารณะตอนช่วงเวลาตี 3แทนแสดงว่าเธอเนี่ยน่าจะต้องนัดกับใครสักคนหนึ่งเอาไว้ที่นั่นแล้วปรากฏว่าก็จริงนั่นแหละเพราะว่าตัวคนขับรถเนี่ยบอกว่าทันทีหลังจากที่เขาเนี่ยส่งลุกลงไปยังที่หมายแล้วเนี่ยลุกนะครับเธอก็ได้เดินไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งโดยที่เป็นรถของชายปริศนาบางคนนะครับที่ขับรถมารับเธอในวันนั้นเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้ตัดการเป็นผู้ต้องสงสัยของคนขับรถลิฟต์คนนี้นะครับออกไปเพราะว่าหลังจากที่มีการส่งตัวลุกลงเสร็จแล้วตัวของคนขับรถคนนี้เนี่ยก็ได้ไปรับผู้โดยสารคนอื่นๆต่อไปจนกระทั่งมาถึงวันที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกมาสอบปากคำนั่นเองแสดงว่าเขาเนี่ยต้องไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะแต่คำถามสำคัญก็คือลุกเนี่ยขึ้นรถไปกับใครและชายคนที่มารับลุกในวันนั้นเนี่ยคือใครกันแน่ซึ่งตำรวจนะครับไปตามหามาจากสัญญาณมือถือของลุกก่อนว่าในคืนวันนั้นเนี่ยลุกได้ติดต่อกับใครอะไรยังไงปรากฏว่า หลังจากที่ลุกนะได้ลงจากรถของบริษัทลิฟต์ไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยปรากฏว่าเธอก็ได้ปิดมือถือไปนะครับสัญญาณเธอเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปดูต่อได้ว่าเธอไปที่ไหนต่อด้วยรถคันนั้น ซึ่งคดีนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าที่เนี่ยเจอกับทางตันไปนะครับไม่สามารถจะตามสืบต่อไปได้ จนกระทั่งมาเจอกับชายคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าร็อบโจเซฟโดยที่ร็อบโจเซฟคนนี้เนี่ยเป็นอดีตเจ้าที่ตำรวจของเมืองซอลท์เลคซิตี้นะเขาเนี่ยบอกว่าในตอนนี้เนี่ยเขาผันตัวมาเป็นนักสืบเอกชนแล้ว แล้วเขาเนี่ยก็มีเบาะแสเกี่ยวกับคดีนี้อีกด้วย ซึ่งโจเซฟบอกว่ามีอยู่คืนวันหนึ่งนะที่เขาเนี่ยได้มีโอกาสไปเที่ยวบาร์กับเพื่อน แล้วเขานะครับดันหันไปเจอว่าลุกเนี่ยนั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆกับเขาพอดี ซึ่งในระหว่างนั้นเองเนี่ยตัวโจเซฟนะครับที่กำลังนั่งดื่มกับเพื่อนอยู่เนี่ยก็เห็นว่าเพื่อนกำลังกินน้ำบางอย่างเข้าไปอยู่นะเขาจึงได้รีบห้ามเพื่อนนะบอกเฮ้ยนายไปกินน้ำแบบนี้ได้ยังไง ถ้าจะกินน้ำเนี่ยต้องกินน้ำ C-True สิ เพราะ C-True เนี่ยเป็นน้ำดื่มไร้ฉลากแบรนด์แรกของประเทศไทยนะครับ โดยที่สามารถรีไซเคิลได้ทั้งขวดฝาและก็ฉลากพี่แจ็คนะ มาในขนาด 620 มิลลิลิตรในราคาเพียงแค่ 7 บาทเท่านั้นเอง ถ้าแบบ 12 ขวดแพ็คเนี่ยจะมีราคาเพียงแค่ 69 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าถูกและคุ้มค่ามากๆ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ ดื่มน้ำคุณภาพและยังรักโลกไปกับ C2 น้ำดื่มที่ใสสะอาดแบบ C2 น้ำดื่มที่ Diamond กับฝนเลือกนะครับเอาโอเค หลังจากที่โจเซฟและเพื่อนเนี่ยกินน้ำดื่ม C2 ไปแล้วเรียบร้อยนะ ทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินเข้าไปทักทายกับลุกนะครับ แล้วก็ได้ปรากฏว่าระหว่างที่คุยกันนะครับ เธอเนี่ยได้พูดคุยกับโจเซฟเนี่ยแล้วก็ได้เล่าให้กับโจเซฟฟังว่าเธอนะได้กำลังพูดคุยกับผู้ชายอีกคนนึงอยู่ โดยที่เธอเนี่ยมีการพูดคุยกับผู้ชายคนนั้นผ่านเว็บไซต์หาคู่ที่มีชื่อว่า Seeking Arrangement นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์หาคู่ที่จะจับคู่ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายที่มีฐานะนั่นเองนะ หรือพูดได้ง่ายก็คือเป็นเว็บไซต์ที่จะรวบรวมเหล่าผู้ชายที่แบบมีฐานะอยู่ในเว็บนั้น และให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าไปจิ้มเลือกแล้วก็หาคู่นั่นเองนะครับ ตรงนี้นี่แหละคือเบาะแสที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าพอเจ้าที่เนี่ยรู้แล้วว่าตอนนี้เธอเนี่ยน่าจะต้องนัดพบกับผู้ชายผ่านเว็บไซต์หาคู่นั้นนะ จึงพยายามที่จะไปสืบหาดูต่อไป แล้วก็พบว่าในวันที่เธอเดินทางด้วยสายการบินนั้นมาลงวันที่เธอหายตัวไปเนี่ยปรากฏว่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยถูกซื้อโดยนามของคนอื่น นั่นก็คือเป็นผู้ชายคนที่อยู่ในเว็บไซต์หาคู่นั้นเป็นคนซื้อตั๋วเครื่องบินให้กับเธอนั่นเองนะคำถามก็คือชายคนนั้นเนี่ยคือใครจะเป็นคนเดียวกับคนที่ขับรถมารับเธอในวันนั้นหรือเปล่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องสืบหากันต่อไป เจ้าหน้าที่สืบสวนนะครับพบว่าในคืนวันนั้นเนี่ยมีชายคนเดียวกันนะครับที่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินให้กับเธอเนี่ยได้ส่งข้อความมาหาเธอในคืนวันนั้น ในคืนวันที่เธอเนี่ยเพิ่งลงจากเครื่องเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้แกะรอยโทรศัพท์มือถือในเมืองซอลท์เลคซิตี้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับจนกระทั่งไปเจอกับชายผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่า ayoola ajayi วัย 31 ปีนะครับซึ่งเป็นอดีตสมาชิกกองกำลังป้องกันประเทศ แล้วก็ยังเป็นนายแบบพาร์ทไทม์รวมไปถึงพนักงานเทคโนโลยีของบริษัทแห่งหนึ่งอีกด้วย ก็ถือได้ว่ามีฐานะในระดับหนึ่งเลย ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเจ้าที่ก็ไปเรียกตัวอาจายีนะครับมาสอบปากคำซึ่งอาจายีเนี่ยก็อ้างว่าเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ไม่เคยคุยกับลุกมาก่อน แล้วก็บอกด้วยอีกว่าเขาเนี่ยจำไม่ได้หรอกนะว่าคุยกับผู้หญิงคนไหนไปบ้างเพราะเขาคุยไปหลายคน ซึ่งตำรวจนะครับเขาก็ทำคดีมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็รู้สึกได้ว่าแล้วด้วยความที่ว่ามีหลักฐานก่อนหน้านี้เนาะว่ามีการซื้อตั๋วเครื่องบินให้มีการส่งข้อความให้ดังนั้นคือค่อนข้างมั่นใจว่าอาจายี่คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนร้ายของคดีนี้นะครับแล้วก็รู้ทันทีเลยว่าเขาเนี่ยต้องโกหกอย่างแน่นอนเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้ออกหมายค้นที่บ้านของอาจายี่นะครับแล้วพอเมื่อไปถึงเนี่ยโอ้โหคือเจ้าหน้าที่เนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าอาจายี่เนี่ยเป็นคนร้ายแน่นอนนะครับเพราะว่าที่บ้านของเขาเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่ เรียกได้ว่ามันแย่มากๆเลยทีเดียวนะสำหรับคดีนี้ที่เกิดขึ้น ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับพบว่าทันทีที่เข้าไปเนี่ยในบ้านของเขานะครับมีกลิ่นน้ำยาฟอกขาวเหมือนเขาเนี่ยใช้เพื่อปกปิดอะไรสักอย่างหนึ่งภายในบ้านของเขารวมไปถึงเพื่อนบ้านของอาจายี่เนี่ยได้บอกทางตำรวจนะครับว่าวันก่อนหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะมาทำการบุกค้นนะครับอาจายี่เนี่ยได้เผาอะไรบางอย่างที่หลังบ้านของเขานะซึ่งมันเป็นกลิ่นเหมือนเนื้อไหม้อะไรสักอย่างนะครับเหม็นคลุ้งไปหมดเลยทั่วบริเวณแถวๆนั้นซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับจึงไปพบเจอกับอะไรบางอย่างที่สวนหลังบ้านของเขานะซึ่งสวนหลังบ้านปกติเนี่ยจะต้องเรียบๆนะแต่กลายเป็นว่ามันมีบางจุดนะที่มันดูเหมือนกับเพิ่งที่จะขุดนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้พบว่าในหลุมนั้นนะพอขุดขึ้นมาแล้วเนี่ยเจอกับเสื้อผ้าที่ถูกเผานะครับกระเป๋าเป้แล้วก็ iPhone ที่ถูกไฟเผาด้วยแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเศษเนื้อเยื่อของมนุษย์ที่ถูกเผาอยู่ภายในหลุมนั้นนั่นเองนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็เจอเพียงแค่เศษเนื้อเยื่อเท่านั้นนะไม่ได้เจอร่างเต็มๆของลุกซึ่งในคดีนี้เนี่ยก็กลายไปเป็นว่าอาจารย์ยี่เนี่ยแหละที่เป็นคนลงมือทำคดีนี้มีการเผาอำพรางร่างของเธอแล้วก็เอาร่างของเธอรวมไปทั้งทรัพย์สินบางส่วนเนี่ยมาฝังไว้ที่สวนหลังบ้านของเขาแต่คำถามสำคัญคือร่างของเธอเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่เจ้าหน้าที่นะครับพยายามที่จะหาว่าอาจารย์ยี่เนี่ยเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนเพราะอาจารย์ยี่เนี่ยไม่ยอมบอกนะครับว่าเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนจึงแกะรอยสัญญาณมือถือว่าในวันที่ลุกหายตัวไปเนี่ยหรือในวันใกล้เคียงกันลุกไปที่ไหนบ้างแล้วก็ได้ไปเจอนะครับว่าลุกเนี่ยได้มีการขับรถไปยังพื้นที่หนึ่งที่มีชื่อว่าโลแกนแคนยอนโดยที่โลแกนแคนยอนแห่งนั้นเองเนี่ยมันเป็นจุดที่อยู่นอกเมืองนะครับเจ้าที่จึงคิดว่านั่นนี่เองแหละน่าจะเป็นจุดที่ทิ้งร่างของลุก แล้วก็ปรากฏว่าพอไปถึงนะครับลุกด้วยความที่ว่าจำนนต่อหลักฐานนะจึงจำเป็นจะต้องบอกตำรวจว่าเอาร่างของลุกไปฝังไว้ที่ไหนพอตำรวจขุดขึ้นมานะครับก็ได้พบเจอกับสภาพร่างของเธอที่ถูกมัดเอาไว้รวมไปถึงถูกเผาจนร่างเนี่ยมันแบบค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเธอเนี่ยหลังจากเสียชีวิตไปแล้วแต่ร่างของเธอถูกเอามาอำพรางแบบ ค่อนข้างที่จะน่าเศร้าเลยทีเดียวนะอาจารย์ยี่นะครับจึงถูกจับแล้วก็สารภาพในข้อหาฆาตกรรมลุกในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2020 โดยที่ยอมรับว่าเขาเนี่ยได้วางแผนในการฆาตกรรมลุกจริงแต่เขานะครับไม่ยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นไม่ยอมเล่าว่าเขาทำลงไปทำไมแต่ทางศาลนะครับก็ได้ตัดสินให้เขาเนี่ยจำคุกตลอดชีวิตจากคดีนี้แต่ถึงแม้ว่าเขาจะติดคุกไปแล้วแต่เจ้าที่ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะว่าจริงๆแล้วในวันนั้นเนี่ยเขาทำอะไรลงไปกับเธอกันแน่และมันเกิดอะไรขึ้นนะในคืนวันนั้นซึ่งเราก็จะต้องไปดูกันต่อในบันทึกของทางตำรวจรวมไปถึงผลการชันสูตรร่างของลุกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันต่อไปในวิเคราะห์เคสวันนี้ครับ
เอาละค่ะเพื่อนๆนะคะมาใน part ของฝนกันบ้างเลยนะคะซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปฟังบันทึกผลการชันสูตรก่อนนั้นตำรวจเองเนี่ยก็ได้มีการสันนิษฐานไทม์ไลน์ก่อนนะว่ามันมีการเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างมาถึงจบแล้วก็ลงเอยแบบที่ไดมอนด์เนี่ยได้เล่าไปก่อนหน้านี้นะคะย้อนกลับไปที่อาจารย์ยี่ได้วางแผนที่จะสังหารลุกก่อนที่จะมารับเธอโดยมีการปิดกล้องวงจรปิดที่อยู่ในบริเวณบ้านของตัวเองเนี่ยทิ้งไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการบันทึกว่าจริงๆแล้วตัวของลุกเนี่ยได้มาที่บ้านของเขาและเมื่อตัวของเหยื่อเองหรือว่าลุกได้มาที่บ้านของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ได้มีการมัดมือของเธอไว้ที่ด้านหลังด้วยสายรัดและก็เชือกและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการลงมือพยายามที่จะบีบคอเธอด้วยมือของเขาแล้วหลังจากนั้นก็มีการต่อสู้ขัดขืนกันจนกระทั่งเขาเนี่ยได้รัดคอเธอด้วยเข็มขัดจนเสียชีวิตนี่เนี่ยคือมันเป็นส่วนที่ตำรวจเนี่ยได้สันนิษฐานไทม์ไลน์ไว้แต่ว่าพอมาในส่วนของบันทึกการชันสูตรศพแล้วมันมีการบอกข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกว่าลุกเนี่ยยังได้รับบาดเจ็บอย่างแรงที่ด้านซ้ายของศีรษะและนอกจากนี้ยังพบว่าบริเวณหนังศีรษะของเธอเนี่ยได้หายไปบางส่วนอีกด้วยแล้วก็มีรูที่ศีรษะซึ่งขนาดเนี่ยก็ประมาณ5เซนติเมตรโดยบาดแผลนี้เนี่ยดูจากลักษณะแล้วเนี่ยทางคุณหมอชันสูตรเนี่ยเขาก็ได้บอกว่ามันเป็นบาดแผลที่เกิดจากการกระแทกอย่างแรงที่ด้านซ้ายของกะโหลกศีรษะของเธอทำให้เลือดออกในสมองและได้ทำให้เธอเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปในที่สุดมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยสาเหตุการตายมันก็จะแตกต่างจากที่ตำรวจได้สันนิษฐานไว้แล้วเพราะว่าถ้าดูจากโดยรวมแล้วเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าตัวของอาจายี่เนี่ยได้มีการบีบคอลุกเนี่ยจนเสียชีวิตไปแต่สาเหตุการตายจริงๆแล้วเนี่ยศีรษะของเธอเนี่ยได้รับแรงกระแทกอย่างแรงจนเลือดคั่นสมองจนตายมากกว่าแล้วหลังจากที่ได้ทำการแบบจัดการเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวของอาจายี่เองเนี่ยก็ได้มีการฝังศพของเธอรวมถึงข้าวของต่างๆบางส่วนไว้ที่สวนหลังบ้านของตัวเองและในขณะเดียวกันก็เอาชิ้นส่วนหรือของบางอย่างของลุกเนี่ยไปทิ้งลงไปในแม่น้ำจอร์แดนแล้วในเช้าวันถัดมาเขาเนี่ยก็ได้ทำการเผาศพของเธอทิ้งแล้วเอาส่วนที่เหลือเนี่ยไปฝังไว้ที่โลแกนแคนยอนตามที่ตำรวจเนี่ยได้ไปตามเธอจนเจอนั่นเองซึ่งจากการตรวจค้นบ้านและทรัพย์สินของอาจายี่เนี่ยและรอบๆมันก็ทำให้เจอแต่อะไรที่เรียกได้ว่าชวนขนหัวลุกแล้วก็ชวนอ้วกมากๆเลยเพราะว่าตำรวจเนี่ยได้มีการไปเจอทรัพย์สินต่างๆนะของผู้เสียหายหรือว่าของตัวลุกเองเนี่ยหลายชิ้นด้วยกันแต่อันเนี้ยมันก็ดูยังไม่สยองเท่าไหร่นะเพื่อนๆเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยตำรวจได้มีการพบเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อที่ไหม้เกรียมรวมถึงกระดูกบางส่วนที่อยู่บริเวณในบ้านของเขาอีกด้วยซึ่งห้องปฏิบัติการอาชญากรรมแห่งรัฐยูทาห์เนี่ยได้มีการระบุหรือเอาชิ้นเนื้อตรงนั้นเนี่ยไปตรวจแล้วเพื่อเป็นการยืนยันซึ่งปรากฏว่ามันเป็นส่วนหนึ่งหรือว่ามันเป็นชิ้นเนื้อส่วนหนึ่งของลุกจริงๆแถมเพื่อนบ้านเนี่ยก็ได้มีการบอกกับตำรวจอีกนะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการเห็นด้วยนะว่าอาจายี่เนี่ยมีการก่อกองไฟ หลังโรงรถของเขาในช่วงประมาณวันที่ 17-18 มิถุนายน ซึ่งส่งผลให้เกิดกลิ่นบางอย่างที่เรียกได้ว่าเหม็นเน่าและน่าสยดสยองมากๆ ซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นกลิ่นที่ตัวของอาจารย์ยี่ได้เอาลูกไปเผาเนี่ยแหละ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีพบหลักฐานอื่นๆอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสื้อผ้าที่ไหม้เกรียมและสิ่งของอื่นๆ เท่านั้นยังไม่พอทีมสืบสวนเนี่ยก็ได้มีการไปตรวจสอบบริเวณรถของอาจายี่ด้วย ซึ่งก็พบว่ามันมีกลิ่นก๊าซรุนแรงนะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้มีการพบกระป๋องแก๊สสีแดง ซึ่งคล้ายๆกับกระป๋องที่เขาซื้อมาในช่วงเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 17 มิถุนายน มีการคาดการไว้ว่าน่าจะเอาอันเนี้ยไว้สำหรับในการกำจัดร่างของผู้เสียหายหรือของลุกที่ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็มัดกุมขนาดนี้นะ เรียกได้ว่าพยานหลักฐานเนี่ยครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในร่างของผู้เสียชีวิต รวมถึงสิ่งของต่างๆเนี่ยที่ไปอยู่ในบ้านของเขาเยอะแยะมากมาย แถมยังมีร่องรอยการทำลายหลักฐานต่างๆอีกด้วย เรียกได้ว่าตัวอาจายี่เนี่ยดิ้นไม่หลุดกันเลยทีเดียว จนกระทั่งในวันที่ 7 ตุลาคมในปี 2020 ก็คือเมื่อช่วง 4 ปีที่ผ่านมานี่เองเพื่อนๆ ตัวอาจายี่เองก็ได้มีการรับสารภาพในข้อหาฆาตกรรมลุก การฆาตกรรมที่เรียกว่าค่อนข้างสยดสยองแล้วก็รุนแรงมากๆเลย พอมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าโทษอย่างเดียวเลยนะที่เขาควรจะได้รับก็น่าจะเป็นประหารชีวิตใช่ไหมล่ะเพื่อนๆ แต่ในทางกลับกันอัยการเนี่ยได้มีการยกเลิกข้อกล่าวหาบางอย่าง เช่น ข้อกล่าวหาฐานลักพาตัวที่ร้ายแรง และขัดขวางกระบวนการยุติธรรม แล้วก็ยกเลิกความเป็นไปได้ที่จะมีโทษประหารชีวิตด้วย ซึ่งอัยการเขตของซิมกริลเนี่ยได้กล่าวว่าคำสารภาพผิดเนี่ยทำให้พ่อแม่ของลุกเนี่ยเริ่มได้รับการปิดคดีและมาตรการแห่งความยุติธรรม จนสุดท้ายวันที่ 23 ตุลาคมในปีเดียวกันนั่นเอง ผู้พิพากษาเขต 3 ที่มีชื่อว่าเวอร์ไนส์เนี่ยได้ตัดสินให้อาจายีหรือผู้กระทำความผิดของเราเนี่ยติดคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับทัณฑ์บน ซึ่งอันนี้เนี่ยฝนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าในสมัยนั้นเนี่ยหรือในช่วงปี 2020 ที่ได้มีการพิจารณาโทษเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ อย่างข้อหาบางอย่างเนี่ยอัยการก็ยกเลิกไป แต่ก็ยังดีที่ยังมีผู้พิพากษาเนี่ยที่แบบสุดท้ายแล้วก็ตัดสรุปไปเลยว่าแบบคนแบบนี้เนี่ยไม่ควรที่จะได้รับออกมานอกคุกนะ ก็เลยได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับทัณฑ์บน ซึ่งต้องอธิบายตรงนี้ก่อนนะคะว่าการที่ผู้ต้องหาเนี่ยได้รับทัณฑ์บน หรือมีโอกาสที่จะได้รับทัณฑ์บนเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาสู่สังคมได้ แต่ในกรณีของอาจายี่เนี่ยก็อย่างที่ว่าแหละเนาะ การที่เขากระทำอะไรลงไปแบบนี้ มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็สยดสยองมากๆ มันก็เลยทำให้ผู้พิพากษาเนี่ยตัดสินไปเลยว่าก็ให้อยู่ในคุกตลอดชีวิตนั่นแหละ โดยที่แบบไม่ต้องมีโอกาสที่จะได้รับทัณฑ์บนอีกแล้ว นี่เนี่ยก็เป็นจุดจบของเขาแต่คดีของเขาเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะ เพราะดูแล้วมันเหมือนจะจบแล้วใช่ไหมล่ะ แต่สุดท้ายแล้วตำรวจเนี่ยกลับได้รับเบาะแสอย่างอื่นที่เอาผิดเขาเพิ่มเติมได้อีก ซึ่ง พบว่าอาจายี่เองเนี่ยไม่ได้ก่อเหตุแค่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะเพราะว่าเขาเนี่ยยังมีข้อหาอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นข้อหาลักพาตัวผู้หญิงที่เขาพบในแอปหาคู่เมื่อเดือนมีนาคมในปี 2018 นี่เองซึ่งเหยื่อรายนั้นเนี่ยปรากฏว่าเธอเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตนะแต่ว่าพอเห็นข่าวอาจายี่ปุ๊บเนี่ยเหมือนเธอจำได้ว่าเธอเนี่ยเคยถูกคนคนนี้เนี่ยพยายามลักพาตัวแล้วก็กระทำไม่ดีกับเธอมาก่อนก็เลยได้มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจส่วนสุดท้ายอาจายี่เนี่ยก็ยอมรับสารภาพในข้อกล่าวหานั้นจริงว่าได้มีการล่วงละเมิดทางเพศเธอจนต่อมาเนี่ยไอ้คดีนี้เนี่ยที่เหมือนกับเพิ่งไปขุดมาได้อีกเนี่ยตัวของอาจายี่เองเนี่ยก็ได้รับโทษเพิ่มเป็นจำคุก 1-15 ปีในข้อหานี้แล้วก็ยังมีการถูกตั้งข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดทางเพศเด็กเนี่ยกว่า 19 กระทงเลยทีเดียวซึ่งไอเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจก็เพิ่งไปรื้อมาเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2019 แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะสุดท้ายตำรวจเนี่ยก็ได้มีการไปรื้อข้อมูลเพิ่มเติมอีกจนได้พบกับรูปลามกอนาจารจำนวนมากเนี่ยนะของเด็กอยู่ในคอมพิวเตอร์ของอาจายี่ซึ่งมันเป็นภาพของเด็กที่มีอายุเพียงแค่ 4-8 ขวบเท่านั้นนะเรียกได้ว่ามันยังไม่วัยรุ่นเลยด้วยซ้ำอ่ะแต่ไอ้ข้อหากระทำอนาจารอันหลังเนี่ยที่ตำรวจเนี่ยไปได้ข้อมูลเพิ่มเนี่ยอาจายี่ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะจนทำให้ถูกยกฟ้องไปในช่วงตุลาคมปีเดียวกันนั่นเองแต่ก็อย่างว่าแหละเพื่อนๆถึงแม้ว่าคดีหลังเนี่ยตัวอาจายี่เองเนี่ยจะมีข้อกล่าวหาแล้วก็ถูกยกฟ้องไปก็ตามแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะเพราะคดีฆาตกรรมที่เขาได้ทำขึ้นมาในช่วงที่ไดมอนด์ได้เล่าไปหรือสิ่งที่เขาได้ทำกับลูกหรือเหยื่อที่เราได้เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตอยู่ดีจนสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าตำรวจไม่สามารถที่จะเอาผิดได้ทุกข้อกล่าวหาที่เพิ่งไปพบมาแต่สุดท้ายแล้วจุดจบของเขาเนี่ยก็คือต้องอยู่ในคุกตลอดชีวิตอยู่ดีแล้วเรื่องราวของคดีนี้เนี่ยก็จบลง
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเราเนี่ยนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในวันนี้
ใช่แล้วนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะคะที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะหรืออยากฟังเรื่องราวไหนเป็นพิเศษใน EP หน้าก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลย
ใช่แล้วครับเพราะว่าเรื่องราวนี้ที่พวกเรานำมาเล่ากับทุกคนฟังเนาะก็เป็นเรื่องราวที่แบบค่อนข้างที่จะน่าเศร้านะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวของลุคเองอนาคตของชีวิตเธอเนี่ยกำลังจะไปด้วยสวยเลยแต่จู่ๆเนี่ยก็จะต้องมาจบชีวิตลงเพราะว่าการที่เธอไปหาคู่แล้วก็ดันไปเจอกับฆาตกรโรคจิต
ใช่ มันเขาเรียกว่าอะไรเดียมันก็สุดท้ายอ่ะพอมันเจอกันทางออนไลน์อ่ะแล้วมันก็ไม่ได้รู้แบบประวัติ background หรืออะไรใดๆอ่ะมันก็ไม่รู้นะว่าคนคนนี้เนี่ยมันเป็นแบบคนประเภทไหนกันแน่นะคะฟังแล้วก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ อืมใช่แล้วนะครับก็ถ้าใครที่แบบชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะหรือว่าที่ชอบฟังผ่านแบบทางช่องทางอื่นเช่นพวก Spotify หรืออะไรแบบเนี้ยสามารถตามไปฟังรายการลึกลับจับมาเล่าของพวกเราได้นะครับใน Spotify เป็นโลโก้สีม่วง
ว้าว
นะมันจะมี สีม่วงกับสีส้มสีส้มเนี่ยจะวงเล็บว่าของเก่าของเก่าคือเราจะไม่ได้อัปโหลดแล้วเราจะอัปโหลดในลึกลับจับมาเล่าโลโก้สีม่วงแทน
ใช่ ค่ะ อันใหม่แทน ใช่นะคะหุยตอนนี้คือมันมีหลายช่องทางมากๆเลยนะคะที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันนะไม่ว่าจะเป็นช่องทางหลักนะคะใน YouTube นะคะในรายการลึกลับจับมาเล่านะคะก็จะเป็นเวอร์ชั่นเต็มได้ฟังทั้งเสียงได้ดูทั้งภาพเนาะแต่ถ้าสมมติว่าอยากจะฟังแค่เสียงเฉยๆแบบอารมณ์ฟังเพลงนะคะใน Spotify ตอนนี้ก็ทยอยอัปเดตลงไปแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
หรือใครสาย TikTok จ้ะอยากดูอะไรสั้นๆนะคะก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ TikTok ลึกลับจับมาเล่าเหมือนกันครับ
ใช่ยังไม่หมดนะคะนี่ที่สำคัญจริงๆมันก็ยังมีเพจใน Facebook อีกนะที่ตอนนี้จริงๆอ่ะเราก็ยังคงลงอยู่ทุกวันนะคะแต่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะเพราะตั้งแต่ที่อย่างบอกไปอะค่ะว่าเราอาจจะลงคลิปเนื้อหาที่มันค่อนข้างจะแบบเซนซิทีฟนิดนึงนะคะมันก็จะทำให้แบบว่าบางทีแบบ Facebook ไม่ suggest นะคะยังไงเพื่อนๆก็ลอง search นะคะเข้าไปดูกันได้นะคะที่เพจลึกลับจับมาเล่าซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะคะไม่ใช่แค่คลิปที่เราลงเท่านั้นแต่ยังเป็นเรื่องราวอื่นๆนะที่เป็นเรื่องลึกลับแล้วก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆแบบได้อ่านได้ฟังกัน
ใช่แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าใน Facebook เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเพราะว่ามันจะมีทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วยเรื่องราวแปลกๆด้วยที่ไดมอนด์เนี่ยไปหามาอัปเดตกับทุกคนอ่านกันเล่นๆทุกวันนะครับ
ค่ะ และยังไม่หมดอีกนะ <laughs> นี่ก็คือเพิ่งเปิด IG เพิ่งเปิด IG ให้ลึกลับจับมาเล่าอีกนะคะเพื่อนๆอย่าลืมไปติดตามกันนะคะเดี๋ยวก็ให้ไดมอนด์ทิ้งไว้ด้านล่างนี้แล้วกันเนาะ
เออ ก็พิมพ์คำว่าลึกลับจับมาเล่าเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
<laughs> โอเคก็คือตอนนี้มีอะไรบ้างนะก็ครบทุกแพลตฟอร์มแล้วเนาะมี YouTube
เออ เออขาด X ไม่ได้ทำ
X นะไม่ไหวนะ
เออเพราะถ้าทำอีกก็คือแอดมินมีคนเดียวนะตายแน่นอน
<laughs> เหนื่อยเกิน ตายแน่นอนนะคะ
ก็เอาเป็นว่ามีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะฝากเพื่อนๆถ้าใครที่เป็นสาย spoil นิยายคดีฆาตกรรมจากเรื่องราวที่แล้วนะที่เป็นคดีฆาตกรรมคฤหาสน์ในเขาวงกตเล่มนี้นะครับ
ใช่
ใครฟังจบไปแล้วทั้ง
จบแล้ว
4 EP นะก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น้องฝนจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังนั่นก็คือคดีฆาตกรรมนกกระเรียน
นกกระเรียนพันตัว
เออ
ใช่แล้วนะคะซึ่งปอยก่อนได้ไหมคือจริงๆเล่มนี้เป็นอีกหนึ่งเล่มเลยนะคะที่ฝน ชอบอ่านละกันเนาะคือมันเป็นเรื่องราวที่จบในเล่มแล้วก็เป็นฟีลแบบประมาณว่าหักมุมซ้อนหักมุมอีกแล้วนะคะซึ่งเรื่องเนี้ยคือตามสืบคนร้ายจากเบาะแสที่เป็นแผลในกระเพาะอาหารมันจะจึ้งขนาดไหนแล้วมันไปเกี่ยวโยงอะไรกับการพับนกกระดาษพันตัวแบบรูปในหน้าปกแบบนี้เนี่ยนะคะต้องไปรอฟังกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะพุธที่จะถึงนี้นะคะเปิด
อืม
EP แรกยังไม่ได้ทำแต่ว่าพุธนี้แหละลง
ได้ ถามคนตัดเลยยังว่าคนตัดมีแรงจะตัดทันไหม
ทันอยู่แล้วระดับนี้ทันอยู่แล้วอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงนะคะที่น่าสนใจก็คือเป็นคดี อะไรนะคดีฆาตกรรมมนุษย์กบกับศพปริศนาอันนั้นก็เป็นหนึ่งเล่มที่พูดมานานแล้วแต่ยังไม่ได้ทำเพราะว่า
โอ้โห ขี้เกียจ
ใช่สปอยยากนะคะเล่มนั้นอ่ะต้องแบบขอไปเรียบเรียงแผนผังในหัวก่อนนะคะก็คือเดี๋ยวเอาเล่มนี้ก่อนละกันแล้วค่อยไปเล่มนู้นและณปัจจุบันนี้นะคะที่ถ้าใครตาม Facebook เนาะก็คือเพิ่งไปซื้อหนังสือนิยายมาอีกแล้วแต่ไอ้เล่มใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยเป็นนิยายฆาตกรรมเหมือนกันนะคะชื่อเรื่องว่าคำสารภาพนะคะ
โอ้โห
ซึ่งเล่มนี้เนี่ยมันเป็นเล่มที่เรียกได้ว่าขายดีมากๆเลยในญี่ปุ่น แล้วก็ได้รับรางวัลด้วยเป็นหนังสือนิยายที่ได้รับรางวัลมาช่วงปี 2022 ด้วยนะคะ นักเขียนเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ จะจึ้งขนาดไหนก็เดี๋ยวค่อยต่อคิวละกันเนาะ
แล้วตอนนี้นะครับทุกคนเราเนี่ยอยากจะให้ทุกคนให้ความร่วมมืออยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือเราต้องการที่จะได้ชื่อรายการ spoil นิยายคดีฆาตกรรมของพวกเรานะโดยที่ <laughs> คอนเซปต์คร่าวๆก็คือว่าเราจะเอาแบบนิยายคดีฆาตกรรมนิยายลึกลับลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาทำการ spoil เนาะแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการ
ถูก มันก็เลยกลายเป็นชื่อช่วงว่า spoil นิยายเฉยๆ แต่จริงๆก็คืออยากได้ชื่อที่มันแบบมีอะไรมากกว่านี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวอาจจะเปิดให้โหวตละกัน ไม่ต้องให้โหวตหรอก ให้เพื่อนๆพิมพ์มาเลยแล้วกันนะคะ
เผื่อได้ไอเดีย
ชื่อไหนโดนใจก็เอาอันนั้นแหละ
ได้คิดว่าชื่อไหนที่มันเจ๋งแล้วมันโดนใจเดี๋ยวให้ตัวหนังใบหนึ่ง
อ๋อ 2 ใบสิ ใครเข้าไปดูหนังคนเดียวกันอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ
อ่ะ2ใบก็ได้
เพื่อนๆเรามาร่วมกิจกรรมนะคะ รุ่นรับตั๋วหนังนะคะ ในเครือข่ายของโรงภาพยนตร์ SF กัน บัตรนี้ที่เราแจกนะคะ ดูได้ 1 เรื่องนะคะ ภายในปีนี้นะคะ เดี๋ยวแจกให้เลย 2 ใบสำหรับรางวัล
ผู้ที่ชนะ
ผู้ที่ชนะนะคะ ในการประกวดตั้งชื่อช่วงสปอยนิยายของเรานะจ๊ะ เอาไปเลย 2 ใบ
ให้กำหนดถึงเมื่อไหร่
ให้กำหนดถึงเมื่อไหร่นะคะ ถึงอาทิตย์หน้าละกัน ลึกลับ EP หน้าเดี๋ยวมาประกาศผู้โชคดี
โอ้โห ก็7วันนะ
ภายใน 7 วันค่ะ ถ้าใครที่แบบเห็นคลิปนี้ฟังคลิปนี้เสร็จนะคะ นึกอะไรได้พิมพ์มาก่อนเลย
พิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้หรือว่าจะ inbox มาตามช่องทางต่างๆหรือจะส่งมาใน
ใช่ใช่ใช่
IG ส่วนตัวหรืออะไรใดๆส่งมาเลยครับเพราะว่าเรากำลังต้องการได้รับชื่อรายการอยู่
ตั๋วหนัง2ใบนะ นี่ใจดีมาก ก็ใครมันจะไปดูหนังคนเดียว ก็ต้องให้อีกใบหนึ่ง
ก็ตอนแรกขี้งกไงให้ไปก่อนใบเดียว
ไม่อันนี้ใจปั้มเอาไปเลย2ใบนะคะ
ถ้าชื่อดีเดี๋ยวให้3ใบเลย
ให้3ใบไปเลยนะคะ
เผื่อเอาไปให้พ่อให้แม่ดูด้วย
ใจปั้มมากนะคะ เอาละค่ะ ก็เอาเป็นว่า EP นี้นะ เราจบประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วอาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะ ต้องรอติดตามฟังได้เลยฮะ
แต่ก่อนที่จะลากันไปเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์ กด Subscribe เหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ